A Amulet Hello Solar
เรื่องที่เกิดวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดกับน้องคนหนึ่งครับ อยู่ๆเนี่ยมีอาการเหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง อยู่กับเขา หนูเห็นอะไรบ้าง
อันดับแรกมันไม่เกี่ยวกับผีเลยพี่เจ
หุย
หนูเห็นกำไลโบราณและหนูเห็นคนตกน้ำหรือเห็นน้ำเห็นอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในน้ำ ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ใกล้ๆกับโคมไฟอะค่ะพี่เจ กำลังทำท่าทางเหมือนฟ้อนรำอะไรสักอย่าง
น้องไปสัญญาอะไรกับเขา
น้องเคยผูกพันธสัญญากับเขาว่าจะร่วมเป็นร่วมตายด้วยกันแล้ววันนั้นทำไมถึงหนีไป
ค่อยๆหลับตาลูก ปล่อย ค่อยๆหลับตา แล้วลองนึกถึงเขาดิ เขาบอกว่าไง
คุณเป็นใคร
หากเคยมีบุพกรรม
หากเคยมีบุพกรรม
ร่วมกัน
ร่วมกัน
กับดวงวิญญาณ
กับดวงวิญญาณ
ที่ตามพยายามสื่อสารกับข้าพเจ้า
ที่ตามพยายามสื่อสารกับข้าพเจ้า
ผมตั้งแต่ทำรายการมา ไม่เคยเจอเคสไหนยากเหมือนเคสนี้ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะและวันนี้เราอยู่กันที่พระราม
อือฮึครับ อ่า
ค่ะ
2 ซึ่งเรื่องราววันนี้นะฮะโอ้บ้านหลังใหญ่โตเลย
ใช่ ครับ
ใช่
สวยงามด้วย
ใช่พี่
ดูแล้วเนี่ยผมมองว่ามันจะมีอะไร
ใช่
แต่
ยังใหม่อยู่เลย
ใช่ยังมาอยู่เลย
อย่าชะล่าใจ เพราะว่าเรื่องที่เกิดวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดกับน้องคนหนึ่งครับ อยู่ๆเนี่ยมีอาการเหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง อยู่กับเขา มีอาการ อำจนไม่ได้นอนใช้คำนี้ละกัน
กำลังจะ
เพราะนั้นเนี่ยเนาะเด็กกำลังต้องนอนนะ แต่ตอนนี้คือนอนไม่ได้เลยคือใน1อาทิตย์4วันมากวน
ใช่
แบบนี้จะเรียนหนังสือยังไงผมถามสิ่งที่มองไม่เห็นก่อนเลยตรงนี้
อืม
คุณเห็นอะไร
อันดับแรกตอนไปเข้าห้องน้ำเห็นผู้หญิงแก่ อันดับที่สองเห็น หนูไม่แน่ใจผู้ชายผู้หญิงนะพี่เจแต่เป็นชุดขาวๆอะ
ครับ
อยู่ข้างบนบ้านชั้นสอง
นู่นนะ
ใช่
อืม
แล้วก็ รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มากับ ของเก่าหรือวัตถุโบราณหรือของที่เป็นของโบราณ ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีอันนี้ไม่ทราบ
อืม แต่รู้สึกว่ามาจากบางสิ่งบางอย่าง
ต้องลองดู มาจากบางสิ่งบางอย่างซึ่งของนั้นอยู่ในบ้านไหมอันนี้ไม่รู้
บ้านหลังนี้หันหน้าทิศ
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
พิง
ออกเฉียงใต้
ออกใต้
เพียงออกใต้
บ้านหลังนี้ถ้ามีปัญหาขึ้นมาส่งผลกับใคร
ทางผู้หญิงก่อน
ผู้หญิง
ผู้หญิงครับเพราะบ้านนี้ก็จะหนักเด่นไปทางผู้ชายมากกว่า
ครับผม
อ่าฮะแต่
คือผู้ชายจะดีกว่า
ผู้ชายจะดีกว่า
ถ้ามีปัญหาจะลงไปที่ผู้หญิงทันที
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาฟังเจ้าของเรื่องครับเชิญคุณบีครับ
คือน้องเขาอะเจออยู่บ่อยเลย เจอมาตั้งนานแล้วค่ะ แล้วคราวเนี้ยเขาจะเจอแบบเหมือนอำตลอด ซ้ำๆอาทิตย์หนึ่งประมาณ4ครั้ง แล้วก็เหมือนกับ เขาจะอธิบายเป็นเหมือนคนคนเดิมที่มา แล้วก็หาทางแก้ไม่ได้ พยายามเชิญพระก็แล้ว ทำบุญบ้านก็แล้ว เขาก็ยังไม่ไป มันหมดหนทางที่จะทำไงให้เขาไปอะค่ะ
เหมือนผมโดนอำอะแต่ผม รู้สึกมันเหมือนจริงมากเลย คือมันนอนอยู่แล้วมันเหมือนมีผู้หญิงอะ เขาขึ้นมาบนเตียงอะค่อยๆค่อยๆคลานขึ้นมา แล้วเราก็ตกใจเราก็นึกว่าขโมยเราก็ในที่เรารู้สึกตอนนั้นเอามือจับข้างขวา ข้างซ้ายก็พอเขาดิ้นออกไปเราก็จับอีกข้างหนึ่ง ตอนนั้นผมเรียกชื่อแฟนผม แล้วแฟนผมก็มาเล่าให้ฟังตอนหลังคือได้ยินเสียงผมเรียกว่าอึ้งอึ้งแต่ละเขาชื่อพึ่งแต่ผมเรียกไม่เต็มเสียงทั้งๆที่เราเรียกเต็มแล้ว จนจังหวะที่ผมจับแล้วเนี่ยแล้วเขาหลุดได้เนี่ยผมลุกขึ้น นั่ง ผมเรียกพึ่งเต็มเสียงเลยบอก หนีไปแล้ว ใครไม่รู้ขึ้นเตียงหนีไป
อายุเท่าไหร่ละคะลูก
13ค่ะ
13ไม่ได้นอนเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห ทรมานใจเนาะคุณแม่
คือน้องเขาเกิดขึ้นเรื่อยๆ เราจะตกใจตอนที่ว่าไม่มีคนช่วยเรามากกว่า
อือฮึ
เพราะตอนเนี้ยหาคนช่วยมาหลายที่แล้ว
อืม ตอนนี้ก็พยายามหาพระ
ใช่
มาทำพิธีต่างๆเพื่อที่จะเคลียร์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอะไรด้วยเล่นกับอะไรอยู่
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ผมถามนิดนึงเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่พอจะบอก
ป.
ช่วงอายุได้ไหมฮะ
2 ป. 2 อะค่ะ
ป.2 ก็ประมาณ 8-9 ขวบ
ใช่ แต่ตอนนั้นน่ะคุณแม่คิดว่า
อือฮึ
เขาคิดไปเอง
อืม
จินตนาการไปเอง แล้วเขาก็ยังเล่าไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราว
อืมอืมอืม
ค่ะ แต่พอโตขึ้นเนี่ยเขาจะเริ่มแบบ ม้าเจอนะ
อืม
เล่าได้ แล้วก็มีการส่งซิกกันว่าถ้าเจอแล้วจะต้องทำยังไง
อืม ครับ อือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งจนถึงทุกวันนี้คือหนักไปจนถึงกวนไปทางคุณพ่อด้วย
ใช่
คุณพ่อเชื่อไหม
ตอนแรก ๆ ก็ กึ่ง ๆ
กึ่งๆอือฮึ
ใช่แต่พอเจอกับตัวเองก็เชื่อ
ครับ
เชื่อ
เวลาเขามาเนี่ย เขา อำหนูจนหนูขยับตัวไม่ได้
ค่ะ
การที่เจอเนี่ยหนูเห็นเป็นตัวเป็นตนไหมลูก
ไม่ค่ะได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงนะอ่าฮะมานิกา มาตรงเนี้ยหนูเห็น น้องแล้ว หนูเห็นอะไรบ้าง
อันดับแรกมันไม่เกี่ยวกับผีเลยพี่เจ
หุย
หนูเห็นกำไลโบราณและหนูเห็นคนตกน้ำหรือเห็นน้ำเห็นอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในน้ำ
กำไลโบราณ
เกี่ยวกับน้ำ อืม มันน่าจะเป็น ใช้คำว่าเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรบางอย่างที่คล้ายเจ้ากรรมนายเวร
มันทำให้ภาพเกิดขึ้น
ใช่ หนูเห็นเป็นช็อตช็อตแต่มันไม่ได้เล่าเรื่องแบบต่อเนื่อง ค่ะ
ช็อตนี้มีอะไรบ้าง
ช็อตนี้มีกำไล เป็นกำไลคู่คู่หนึ่งเป็นกำไลเหมือนทำจากทองทองเหลืองหรือสำริดหรืออะไรก็ไม่รู้ล่ะ
แค่นี้ก่อนนะ
ค่ะ
มีกำไลอะไรที่หนูเห็นบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ต่อครับ
แล้วก็มันเป็นเหมือนพันธสัญญาของคนคู่หนึ่ง
คุณกำลังจะพูดถึงอดีตชาติใช่ไหมนี่
ใช่หนูมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิญญาณแบบเป็นผีผีมาอำอย่างเดียวเพื่อที่จะมาแกล้งหรืออะไรอย่างเงี้ย
คุณเห็นอะไรอีก
หนูเห็น คนคู่หนึ่งมีบุพกรรมบางอย่างร่วมกันในคำพูดวาจา ทางพันธสัญญาบางอย่าง เช่นมีการสัญญาร่วมกันมีการรับปากกันไว้หรือมีการ ถ่ายทอดบางอย่างอะไรให้กัน แล้วมันมีอย่างหนึ่งคือหนูเห็นผู้หญิงอะเหมือนตกลงไปในน้ำซึ่งหนูว่าตัวหนูมันอยู่ใต้น้ำลึกแล้วมองขึ้นไปแหงนแล้วเห็น
อืม อืม อืม
ว่ามีคนตกลงมาในน้ำ
อืม
แต่หนูไม่รู้ว่าหลังจากตกแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นต่อเนื่องอันนี้หนูไม่เห็น น้องเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็สมัยเด็กๆอาจจะก่อนป.2 เจออย่างอื่นอีกไหมคะแบบเหมือนเห็นหรือว่ามีทักมีอะไรให้คุณแม่แบบรับรู้อะไรอย่างงี้ไหม
คือเขาไม่ค่อยเล่าเพราะเนี่ยน้องเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดจนสุดๆจริงๆอะค่ะเขาถึง
อืม
อืม
พูด
อืม
อือฮึ
แล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่า แน่ไม่ค่อยแน่ใจว่าใช่หรือเปล่าอาจจะคิดไปเองเขาเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนพอโตอะถึงแบบเอ๊ะไม่ใช่แล้ว
อืม
เขาเริ่มแยกแยะออกมา
อือฮึมีย่าหนูเห็นอะไรหรือมีความรู้สึก เหมือนอยู่ในน้ำหรือจมน้ำหรืออะไรไหมคะ
เหมือนจะเคยครั้งหนึ่งอะค่ะ
เป็นยังไงคะอาการ
แบบหนูหลับแล้วรู้สึกหายใจไม่ออกแล้วหูมันอื้อมากค่ะ
อืม
แค่นั้นเลยค่ะ
หนูเคยเห็น ผู้หญิง คนหนึ่งบ้างไหม
เคยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ถ้าสมมติจะมองเนี่ย ผมไม่รู้นะ ทรงคล้ายๆหนูเนี่ย ไหม
สูงกว่า
น่าจะ
แต่จะเป็นตอนโตนะ
แต่ตอนโต
กำลังจะพูดถึงตอนโตนะแต่ทรงคล้ายๆหนูเนี่ย
ใช่
หนูเห็นแค่หน้าค่ะแต่หน้าเขามีโครงหน้าคล้ายๆหนูเฉย
อือฮึ
ซึ่งตรงกับที่ส้มเห็นว่าเขาเกล้าผมอย่างนี้พี่เจแล้วเหมือนมันมีเครื่องประดับที่หัว
อือฮึ ครับ
ด้วยที่มันเป็นเหมือนเซิร์ชเหมือนอะไรที่เขาใส่เข้าไปอะค่ะ
อืม อืม
คล้ายๆมงกุฎคล้ายๆอะไรสมัยก่อน
มีไหมหนูอย่างนั้น เคยเห็นลักษณะแบบนั้นไหม
ไม่เคยค่ะเห็นแต่หน้าผู้หญิงแล้วก็
อา
น่าจะมัดผมค่ะ
มัดผม
ใช่หนูมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
หนูเห็นเสื้อผ้าเขาไหมลูก
ตอนนั้นหนูไม่ค่อยได้โฟกัสเลยค่ะ
เขาจะดูเป็นคน สมัยโบราณหรือดูเป็นคนแบบวัยรุ่นปัจจุบันนี่แหละ
ดูโบราณนะคะเพราะว่าหน้าเขาออกขาวๆทาปาก แดงๆเข้มๆอะค่ะ
ผมไม่ได้อะไรนะ แต่ผมสัมผัสบางอย่างได้ตอนที่ยืนอยู่ตรงนู้นกับน้องเอางี้แล้วกันที่ผมมองเข้าไปตอนที่น้องเข้าไปข้างใน พอดีไปเห็นอะไรบางอย่างหนูเห็นอะไรอีก
เท่านี้ก่อนค่ะ
อืม
เดี๋ยวไปต่อในเรื่องอื่นแต่ว่าณตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนค่ะ
โอเคบ้านที่บอกว่าทิศนี้ตอนเนี้ยเอาเท่าที่ดูมันมีอะไรเสียแล้วส่งผลให้น้อง เจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
จริงๆบ้านนี้เป็นบ้านใหม่ ใหม่หมดทุกอย่างดีฮะ
อืม
อาจจะผิดตำแหน่งของเรื่องฮวงจุ้ยนิดนึงแต่ตำแหน่งฮวงจุ้ยก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเช่นปั๊มน้ำอยู่ฝั่งนี้
ครับ อา
แล้วก็อาจจะสลับกันในเรื่องของชัยภูมินิดๆหน่อยๆ
ครับ อือฮึ
แต่ทิศทางเนี่ยเป็นทิศทางที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
ทิศทางของทิศนะ
ครับ
ตาตกเฉียง เหนือ
ครับ
แล้วก็ออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นทิศทางที่ดี
อืม ครับมีอะไรที่บอกไหม มันกระทบทำให้ น้องฝันหรือเจออำแบบนี้หรือเจอดวงวิญญาณแบบนี้
ก็ของเก่าเขา
พี่โอบอกเป็นของเก่าแน่นอน
ของเก่าแต่กี้ก็จะถามเหมือนกัน
อืมอะไรนะ
แต่กี้
อยากจับมือพี่โอเลยอะ
เออ
อยาก shake hand เลยอะ
ของเก่า
ของเก่านะ
ใช่
ขอบคุณค่ะสปอนเซอ
ขอบคุณครับสปอนเซอร์แหมถ้าไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีเรานะฮะใครที่อยากสนับสนุนรายการ
ร์ จ้ะ ค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีให้เราได้ไปต่อเนี่ยโอ้โหกราบเลยครับนี่โทรมาเบอร์นี้เลยนะฮะ
จ้า ขอขอบคุณเออ m u l e t ค่ะ
โอ้ไหว้สวยมากเลยขอขอบคุณเออ m u l e t ครับ <laughs> เครื่องรางของขลังนะ
ใช่
นี่เลยเขาย้ายตลาดแล้วด้วย
ใช่ไปที่ตลาดสวนหมาก
เข้าไปเลือกหาดูได้ที่ช็อป
ที่ชอบ
ตลาดสวนหมาก
ใช่
นะฮะเข้าไปดูได้เลยมีโอ้โหของดีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย
ดีหรือว่าใครจะส่งซ่อมที่นี่เขาก็รับปรึกษาด้วยเหมือนกัน
อ่าฮะ เข้าไปติดตามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เพจ A
เออ m u l e t ค่ะ
Amulet ครับผม
ขอขอบคุณฮัลโหลโซล่า
นี่ครับอยากจะติดโซลาร์เซลล์ช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่าไฟขึ้นแล้ว
ล้อเนี่ยก็ซ้อมตกนรกขนาดนี้
และถ้าคุณติดตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว หรือติดตั้งแต่ต้นปีตอนนี้ประหยัดไปเยอะแล้วนะติดโซลาร์เซลล์นะผมบอกเลยหาบริษัทที่ดีปัญหาเกิดคุณตามหาคนคนนั้นได้ไหม
อืม เออบริการหลังการขายนะ
และ Hello Solar เรายังอยู่ตรงนี้โทรมาได้เลยครับผม ตรงนี้
โอเค
น้องส้มเห็นอะไร
ตรงนั้นขออนุญาตนะคะตรงนั้นมันเป็นจุดที่คุณยายผู้หญิงแก่ๆยืนอยู่
อืม
แล้วก็ feel แบบหน้าดุนิดนึงค่ะผิวคล้ำแต่ไม่ได้ดำไม่ได้ดำมาก
อืม อือฮึ
สูงประมาณเท่านี้ค่ะ
อ่ะผมถามต่อ มีย่า หนูมองบริเวณนี้ที่พี่ส้มบอก ไม่ต้องโกหกตัวเองและก็ไม่ต้องโกหก ใครเลยเอาความรู้สึกหนู หนูรู้สึกถึงอะไร
ก็ รู้สึกแปลกๆเฉยๆค่ะ
ผมกลัวน้องผมกำลังเช็คน้องก่อนนะขอเช็คน้องนิดนึงว่ามันเป็นอาการเริ่มต้นหรือเปล่า
มาคือเอาพูดไปเลยนะ
อืม
เราเห็นครั้งแรก
อืม
สัมผัสครั้งแรก ตอนนี้คือ โดยปกติจะเป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาด
อืม
แล้วก็จะไม่ค่อยบ่นเท่าไหร่หรอก
อืม
เวลาทำอะไรก็ตั้งใจแต่ขาดความมั่นใจ
อืม
ก็จะเป็นคนอย่างนั้นแต่ทีนี้พอเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกน้องว่า สัมผัสแรก
อืม
ที่มีความรู้สึกอย่างที่พี่เจแนะนำว่า
อ่ะ เอา feel แรก
เอา feel แรก
ที่เรารู้สึกตอนที่น้องเป็นเนี่ย ดวงวิญญาณแรกที่น้องพูดถึงให้เราฟังเนี่ย เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
แล้วเป็นคนนี้ยาวมาตลอดไหม
ตอนที่เขาเด็กๆตอนที่อยู่บ้านเก่าอะเขายังอายุน้อยอยู่
ครับ แปลว่าเป็นตั้งแต่บ้านเก่าใช่ไหม
เขา ใช่
โอเค
เขายังอายุน้อยอยู่เขายังเล่าไม่ได้แต่พอมาบ้านเนี้ยค่ะจะเป็นคนเดิมๆมาบ่อยเป็นเจ้าประจำ
ครับ อืม อืม เป็นเจ้าตั้งแต่บ้านเก่าเลยด้วยไหม
บ้านเก่ามาไม่เหมือนกับเขายังสื่อสารน้องเขายังเล่าไม่ได้
น้องหนูจำได้ไหมลูกว่าดวงวิญญาณตั้งแต่บ้านเก่าเนี่ยกับบ้านเนี้ยเป็นคนคนเดียวกัน
ไม่น่าใช่คนเดียวกันนะคะ
แยกคนเลยนะ
แล้วอาการที่ซ้ำๆซ้ำๆทุกครั้งเนี่ยเหมือนกันไหม ลักษณะเหมือนกันไหมที่เขาทักเหมือนกันหมดเลย
เหมือนเหมือนกันค่ะ
อารมณ์เดียวกันหมดเลยนะ
ใช่
พี่โอกำลังจะประเมินเรื่อง
คือมันอาจจะเป็นคนคนเดียวกัน
อืม
โดยพฤติกรรมของเขา
ครับ
แต่เขาก็อาจจะเปลี่ยนรูปได้
ใช่
คุณกำลังจะบอกว่า สิ่งที่มามีแค่หนึ่งเท่านั้น
ใช่ และหนูรู้สึกว่าคือผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างบนหลังคาบ้าน
ก็เป็นเขา
ก็เป็นเขา
ผู้หญิงแก่ที่คุณเห็นตอนนี้ก็อาจจะเป็นเขา
ก็อาจจะเป็นเขา
เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือเขาทำให้คนงงแหละ แต่ในความรู้สึกที่ถามเนี่ยดิเช็คว่าอาการของเราเนี่ยเวลาโดนเวลาพวกนี้มันจะทำอะไรซ้ำๆเหมือนคนนั่นแหละ
อืม อืม
ทับก็จะทับอาการอารมณ์เดียวกันต้องถามอารมณ์น้องเวลาโดนเป็นเนี่ยมันอารมณ์เดียวกันไหมเหมือนกันทุกครั้งไหมแบบนี้
อืม
เหมือนกัน
ถ้าเหมือนกันก็ตัวเดียวกัน
หนูเห็น ผู้หญิงแก่คนเดิม
อืม
ยืนแล้วสักพักเป็นภาพซ้อน ผู้ชายที่เดินอยู่บนระเบียงบ้านซ้อนทับกัน แล้วเหมือนรวมปึ๊บแต่ส่วนสูงคนละส่วนสูงเลยนะแต่รวมปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็หายไป
คุณก็จะบอกว่าเขาประสานร่างเป็นตัวเดียวกัน
ไม่รู้พี่อาจจะมาจากที่เดียวกันมาจากพันธะเดียวกันมาจากจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดเดียวกันหรืออาจจะมาจากจิตดวงเดียวกันเลยก็ได้
เขามองว่าเป็นคนโบราณทั้งคู่เลยไหม
คนโบราณทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าแต่งตัวไม่ได้เหมือนคนโบราณเท่าไหร่
มีย่า หนูเคยเห็น คนโบราณไหม
เคยค่ะ
รู้เนาะว่าลักษณะการแต่งตัวก็จะแตกต่างออกไปเขาบอกว่าไง
เขามาบ่นอะไรสักอย่างหนึ่งหนูฟังไม่รู้เรื่องเลย
บ่นให้หนูฟังเนี่ยเหรอ
แต่เสียงจะแบบ เหมือนผู้ชายทุ้มๆหน่อย
เป็นเสียงใหญ่ๆ แล้วผู้หญิงล่ะเคยเห็นตัวไหม
เคยเห็นแค่หน้าค่ะ
เห็นแค่หน้าก็อย่างที่บอกคือปกติหนูจะเห็นแค่สองคนนี้ สองดวงวิญญาณนี้
ใช่ค่ะ
มีเยอะกว่านี้ไหมลูก
หนูอันนี้หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะ แบบหนูโดนอำแล้วมันจะมีเสียงแทรกเข้ามาเยอะอยู่ค่ะ
เขาพูดอะไรประมาณ หรือจับใจความไม่ได้เลย
จับใจความไม่ได้เลยค่ะ
อ่าฮะ
แต่มีครั้งหนึ่งอะที่บอกว่าตายอะใส่น้อง
ฮะ
อืม
ตาย
ตาย
จำไม่ได้ว่าคนไหนนะ
แต่จำไม่ได้ว่าคนไหน
ตะโกนใส่น้อง
ตาย
ตะโกนใส่
ไป
ตะโกนคำว่าตาย
เป๊ะเลย
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะเหมือนมีคนปาอะไรเลยเมื่อกี้ ใช่
อุ้ย
ชอบ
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 มันเป็นความรู้สึกที่โคตรชิดใกล้
อื้อหือ ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นที่คนยังรู้เลย <laughs> ไอ้ คือเมื่อกี้ มีคนหนึ่งเนี่ย
อืม
เข้ามาใกล้ผมมาก
อ่ะฮะ
แล้วผมมีความรู้สึกว่าเป็นคน ร่างใหญ่นะ
ค่ะ
แต่มันทำให้ผมรู้สึกกลัวได้อะเมื่อกี้คือกลัวเลยนะเมื่อกี้กลัวนะ
อืม อืม
เมื่อกี้หนูเห็นอะไรผมอยากรู้
เมื่อกี้เห็นเป็นผู้ชายวิ่งหนีออกไป กระจำแบบจำแบบกระโดดตึ๊บออกไปอย่างเงี้ยแล้วที่หนูบอกเฮ้ยเหมือนมีใครปาอะไรมันไม่ใช่มันเห็นเป็นกระโดดออกไปจากตรงเนี้ยจากตรงหน้าห้องตรงเนี้ย
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอะไรผมลืมเลย
ตายตาย
เออตายค่ะ
ตาย
มีคนมาตะโกนใส่น้องว่าตาย
เขามีอะไรกับคำคำนี้หรือความรู้สึกนี้หรือเปล่าเขาถึงกระโจนเข้ามาขนาดนี้
มันเป็นเขาพี่เจ รู้สึกอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่
เพราะเขาอยู่กับพี่ตรงนี้เลย
อือฮึ
เห็นเปล่าดูดิ
ใกล้ใกล้มาก
ไม่เห็น
แต่ผู้ชายคนที่ บอกว่าเป็นคนโบราณอะ
อืม
เหมือนคนละคนกับผู้ชายชุดขาวเลยนะพี่เจ
ผู้ชายชุดขาวที่อยู่ข้างบน
ที่อยู่ข้างบนแล้วบอกว่ามารวมร่างกับคุณยายอะ
อืมนั่นแปลว่าพี่เพิ่มคนนี้ไปอีกคนหนึ่งนะมี3แล้วนะ
ค่ะ
บ้านโล่งโปร่งสบาย
ใช่ ใช่
ไม่มีความรู้สึกถึงพลังงานเลยคือเข้ามานี่คนละเรื่องกับข้างนอกนะ
อืม
เมื่อกี้นี้พอเข้ามาโปร่งโล่งสบายเลย
เนี่ยถูกหลักฮวงจุ้ยเลย
ถูกหลักฮวงจุ้ยเลย
สบายเลย
อ่ะ แต่อาจจะสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้หนูเห็นอะไร
ถ้านะตอนนี้หนูยังไม่เห็นอะไรในบ้าน
โล่งนะตรงนี้โล่งเลยนะ
ใช่บ้านนี้มีพระพิฆเนศไหมคะ
มีค่ะ
พระพิฆเนศดูแลอยู่
ไหนอะ
เป็นปางนั่งใช่ไหม
อยู่ข้างบนต้องถาม
ไหนอะ ทอง
สีทองใช่หนูเห็นสีทอง ท่านคุ้มครองอยู่นะ
ตรงบริเวณนี้
ในบริเวณบ้านเลยค่ะในบ้านนะในบ้านเพราะฉะนั้นวิญญาณอันนี้ที่หนูเห็นคือด้านล่างนะที่ท่านคุ้มครองเพราะฉะนั้นวิญญาณต่างๆที่เราเห็นกันนอกบ้านอ่ะจะเข้ามาในโซนเนี้ยไม่ได้
ท่านเคลียร์หมด อ่า อืม อืมอันนี้เป็นห้อง
ห้องนั่งเล่นนะคะ
นั่งเล่น ห้องไม่ใหญ่มากห้องเล็กๆสบาย
ตกใจเมื่อกี้หนูเห็นผู้ชายชุดขาวอ่ะ
ๆครับ
เขาโผล่หน้ามาแปะตรงกระจกอย่างเงี้ย
อืม
ตกใจ
โอเคอันนี้ใครครับคุณพ่อ
คุณพ่อสามีค่ะ
โอเค
หนูว่ามันอาจจะไม่ หรือเกี่ยว พี่เจในห้องเนี้ยหนูเห็นเป็นผู้หญิงแต่งตัวโบราณแต่ไม่ใช่ห่มสบายเฉียงนะ
อืม ครับ
จะเป็นแนวผ้าแถบแล้วก็มีผ้าคลุม
อืม
หรือผ้าพาดข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่สบาย
ผู้หญิง
สีสันเสื้อผ้าจะเป็นสีเหมือนแบบ
ครับ
สีน้ำตาลน้ำตาล
อืมมีเคยเห็นไหมลูก มีน้องเคยเล่าให้ฟังไหมผู้หญิงโบราณแบบนี้
เกล้าผม
เกล้าผม
ค่ะมวยผมต่ำ
อืม
ก็คนนั้นนั่นแหละค่ะ
คนที่หนูบอกว่าหน้าขาวๆใช่ไหม
แปลว่าหนูจะเจอผู้หญิงคนนี้เป็นหลักแล้วก็กับผู้ชายอีกคนหนึ่งผู้ชายเจอไหมลูก
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ
นั้นก็เจอแค่สองดวงวิญญาณนี้เท่านั้น ไม่มีอื่นแล้วเนาะ โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวไปด้านบนนะครับ
ค่ะ
บันไดอยู่นี่อ่ะขออนุญาตครับ อันนี้เป็นขอก่อนนะอันนี้เป็นห้องเก็บของเนาะ
ห้องเก็บของค่ะ
ขออนุญาตนะครับ เป็นห้องเก็บรองเท้าครับโอเค ไปต่อ
เขาพร้อมเล่านะจริงๆแล้วผู้ชายชุดขาวพร้อมเล่านะ
จริงป่ะ
จริง หนูเห็นผู้หญิงที่แต่งตัวโบราณยืนอยู่ตรงนั้นใช่ค่ะ
ยืนหน้าพระเลย
หน้าพระเลยไม่ได้กลัวพระด้วยเพราะเขาไม่ได้ หนูไม่รู้ว่าเขามาเพราะอะไรแต่เขามา
อืม
แล้ว เขาไม่กลัวพระ
อืม
อันนี้ห้องใครคะ
ห้องน้องแต่ว่าน้องไม่ได้นอนค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นชี้เข้าไปในห้องนี้ค่ะ
อืม
น้องไม่ได้นอน แต่ว่าอยู่ใน
แต่เคยนอน
แต่เคยนอน
เคยนอนเล่นนอนอะไรไม่ได้นอนแบบไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
จริงจัง
ใช่นอนเล่นนอน
จริงจัง แต่เป็นห้องของน้องเอง
ใช่อ่ะ
คนนี้ชี้มานี่
ชี้มานี่
ชี้ทำไม
จะให้เราเข้าไปแต่หนูไม่รู้ว่าเข้าไปทำอะไร
เข้าได้ไหมคะลูก เพราะว่าต้องขออนุญาตก่อน ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะคะ ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ใกล้ๆกับโคมไฟอะค่ะพี่เจ แล้วก็ กำลังทำท่าทางเหมือนฟ้อนรำอะไรสักอย่าง
มีโชว์ด้วย
เออโชว์ให้หนูดูรำโชว์ว่ะ
มีโชว์ว่ะ
แต่มันเหมือนเป็นการพยายามบอกเหมือนเขาไม่พูด แต่เขาพยายามสื่อสารท่าทางให้เรารู้
ตอนนี้นะฮะใครที่ป้าเพิ่งมาเนาะ ผู้หญิงอยู่ตรงเข้ามาพี่เหน่ง ผู้หญิงอยู่บริเวณนี้นะฮะ
แถวๆนั้นใช่ค่ะ
แถวๆนี้แล้วก็ รำโชว์เราอยู่
อาการน่ะพี่มันไม่ได้รำโชว์
อืม อืม
มันไม่ใช่การเหมือนรำโชว์แต่มันเหมือนรำบูชา
เหมือนกำลังทำให้เห็นสิ่งที่เขาเคยทำอะไรบางอย่างอยู่
รำถวาย ใช่ที่มันเป็นเหมือนกลอง
ทำไม เขาพยายามเล่าเรื่องอะไรที่แบบ ไม่ได้เกี่ยวกับน้องมาเลย
หนูไม่รู้อ่ะ
เขากำลังเล่าเรื่องกิจวัตรประจำวันซึ่ง
เขากำลังเล่าเรื่อง เขากำลังเล่าเรื่อง story บางอย่าง ที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีต
เขาอยากให้เราช่วยเหลือหรือ ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ
เขาพูดว่ามันผูกพันกับน้องมันคือสิ่งที่ผูกพันมากับน้อง
เอางี้ถ้าอยากให้พวกเราเชื่อให้ผมเชื่อด้วยก็ได้อะผมอยากแบบว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงและสิ่งที่น้องส้มกำลังสื่อสารเนี่ย เป็นเรื่องจริง เพราะว่าพอมันเป็นอดีตชาติมันไปจับใครไม่ได้
อืม
มันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เขาบอกอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวน้องได้ไหม ให้เรามั่นใจถึงการมีตัวตนของเขาก่อน
เขาพยายามเข้าฝันน้องค่ะ แล้วก็พยายามปลุกน้องให้ตื่น
จริงคือจริงไม่จริงคือไม่จริง
จริงค่ะ
เข้าฝันหนูและปลุกให้ตื่น
คือมันสะดุ้งขึ้นมาเลยค่ะ
กรณีที่เกิดขึ้นเขาทำอะไรเขาเข้าไปยังไงระหว่างที่หนูนอนหลับอยู่ ระหว่างนอนหลับหนูกับแม่จะนอนจับมือกันอยู่ ถูกไหมลูก แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันจะมีค่อยๆมีเสียงค่อยๆมาค่ะเสียงจะค่อยๆมาเรื่อย
หนูคิดว่าหนูฝันอยู่ไหมตอนนั้นหลับแล้วหรือยัง
ๆหนูยังไม่ได้หลับเลยตอนนั้นนะ
ยังไม่ได้หลับ
ใช่
แต่เขาพยายามจะกวนหนูให้ตื่น
ใช่มันเป็นเสียงรบกวนมากๆเลยค่ะแบบ เสียงแบบฟังไม่รู้เรื่องเลย
มันบอกได้ไหมมันเป็นเสียงของคนคุยกันเสียงของเครื่องดนตรีเสียงของบรรยากาศที่มันอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งหรือว่ามันเป็นเสียงยังไง
เสียงคนค่ะแต่ฟังไม่รู้เรื่องมันไม่ใช่เสียง
เป็นคนคุยกัน
ใช่
หรือเป็นคนอยู่ในที่ชุมชนขนาดใหญ่แล้วมีเสียงแบบ
น่าจะชุมชนขนาดใหญ่
อ่าฮะ
ค่ะ
เข้ามากวนหนู ฟังใจความไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไรกันอยู่ ฟังใจความไม่รู้เรื่องว่าเขากำลังเชียร์มวยเขากำลังอยู่
ไม่รู้
บนท้องทุ่งเขากำลังอยู่ตรงไหนสักแห่งหนูบอกได้ไหมเขากำลังอยู่ในการ ดูละครหรือการเล่นดนตรีหรืออะไรมันบอกได้ไหม
ไม่น่าได้
เป็นแค่อึกกระทึกคุกโคมว่างั้นเถอะ
สิ่งที่น้องได้ยินนะคะมันคล้ายกับการทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เหมือนสวดอะไรแล้วก็มีคนร่วมในพิธีแล้วก็เป็นเสียงอื้ออึงเซ็งแซ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแปลว่าเขาอยู่ในพิธีหนึ่ง
เขาบอกใช่เขาอยู่ในพิธีนั้น
ทำไมผมถามผู้หญิงคนนี้นะทำไมถึงทำให้เขารู้สึกแบบนี้
เพราะต้องการให้น้องระลึกถึงอดีตในของตัวเองได้เพื่อให้น้องปลดพันธสัญญาบางอย่างจะได้ปลดปล่อยเขาให้กลับไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดค่ะ
น้องไปสัญญาอะไรกับเขา หรือเขามาสัญญาอะไรกับน้อง
น้องเคยผูกพันธสัญญากับเขาว่าจะร่วมเป็นร่วมตายด้วยกันแล้ววันนั้นทำไมถึงหนีไป เขามีลักษณะเหมือนมาทวงแต่เขาไม่ได้มาเอาแบบเอาชีวิตหรือมาทำให้น้องเสียหายอ่ะ
โอเค กลัวไหมลูก ตอนเนี้ย
ไม่ค่ะ
หนูไม่เห็นเขานะ หนูไม่รู้สึกถึงเขานะ มา คุณแม่อยู่ด้วยก็ได้ เข้าไปข้างในผมหน่อยครับ นั่งที่เตียงได้เลยครับ